เลยหลังนี้นะ
ฮะ
โบราณหลังนี้
เยอะ
นะ
เยอะ
เออไปทางนั้นนะ น่าจะประมาณแล้วมันนี่คนนะ พอไทยน้อยมากแล้วคิดเองรถบ่เฮ้ย
บ่แม่น
ฮะ ฮะ
บ่แม่น
โมเมนบ่ โอ้ มันก็ได้เต้นหนึ่ง เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันนี้ไป
มา
ฮะ
ได้แล้ว
อ๋อมาดิละ
มาได้แล้ว
โอ้ โอ้ยมาเร็วรู้เทมันนี้นะ ฮะ
สามเต้น
ได้สองเต็ม
สอง
มันก็ได้สองโตทุกคน ฮะนี่ ได้สองโตไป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 จับนี่ สบายดีและสวัสดีผู้ติดตามนะครับสมสบายดีย่ำสวยๆมานี้ทุกคนวันนี้ก็มาหายคือเก้าทุกคนเลย ตอนนี้ก็ห้อนหายแล้ว มื้อนี้สีเฮา มา ปั่นมันทุกคนเลยปั่นมันแล้วรอบเถง สีเฮาพยายามกับดักนกคุ้มอีกคือเก้ามื้อนี้ทุกคนเลย จากมันสีมานประมาณมื้อนี้ทุกคนเลยเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับเซอร์แล้วก็เฮาพยายามมันก็ได้สองโต มื้อนี้บ่ท่านได้เฮาพยายามเดี๋ยวออกมารอบแรงเอารอบเถงเฮาจัง เฮาพยายาม เฮาไปตอนนี้เฮาไปหาเก็บมันเซอร์ รถปั่นก่อนมานี่ ก็มาฮอดทุกคนเลย สุมลูกเฮาก่อนแล้วควันไฟกุมเกอพอ หาเก็บเอามันปั้นบ่หมดชุดแล้วนี่ ก่อน มีเหี่ยวมาแล้ววันนี้
เอาเล็กงัดตัวสั้นมาได้ บาด เล็กงัดตัวสั้นนะนะ เอามาได้
ห่วย สบายดีก้อง
วายดี
เอ็ดเพิ่มมันนี้
ก็ก็มัน
แม้ที่คนมันแม้ที่เก็บมัน
อืม
เงยเก็บเอ็ดแล้วเหรอฮะ บ่เก็บเย็นแล้ว
นะ เยอะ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 ขึ้น เยอะปั้น
เอ็ดแล้วจะไปเฮ็ดมันนี้
โอ้ยไป
ฮะ
โอ้ยไป
มา เย็บ คนมาคนมันมาเก็บมันจะได้เงินนั่นบ่ โอ้ ว่าไทยน้อยไปไปห้องเฮ็ดคนเลยเพิ่นจะได้เงินไปโรงเรียน มาหาเก็บมันสิก้อนไปเบานะโอ้ โอ้ รู้แท้
เอาเห็นนะ
หือ
ได้เงินเอาเห็นนะ
จะได้เงินห้องเฮน เงินที่ห้องเฮนนี่แม่นที่คน
เฮ้ย
ฮะ
นั่น
เงินเฮานะ มันก็จะเต็มรถเลย เก็บมันเก้า มันมีรูปบ่ เบาไฟน้อยไปไป ทางอยู่ที่นี่ อ่ะคน ปั้นมันก็เคยจะแล้วแล้วสีมือหา เอ็ดกินทาลูกก็ เพื่อเขาปั้นมันนี่เคยจะแล้ว เมื่อกระเป๋าไฟน้อยได้ พยายามแหวเลยกดเลย เฮ้ย ตะเว้นบ่ายแล้วนี่ กำลังกินข้าวกินข้าวแล้ววะ เยอะละ เยอะแห้งเถอะบ่ อ่า เมื่อหารังไฟแล้วก็พยายามแหวกดเลย เหวนกเมื่อวานนี้แหละจังมันสิทื่อบ่ทื่อทุกคนเลย
ไปน้ำ
ไปน้ำบ่ ไปไป โมโหเทงเลยทุกคนเลย ดังไฟก็ อืมแต่ไฟก็ดังเว้นตะวันยังบ่หมดอยู่ เขาได้เพิ่มมากินแล้ว <coughs> ป่าบ่ได้ไปเลยเลย ยามเหวถึกแล้ว
เจอ
ฮะเขาเขาได้เพื่อก็มากินนี่
โกย โกย
ฮะ
โกยหนู
แกไม่เห็นนี่
ได้ถึง ต้องส่งยายไป
ชนผ่าเพอ มันไม่เพอ
ได้ไปกินโกย หน้าโกยปุ๊บ
ตัวนี้ไปแล้ว อันนี้พวกของกินมานี้ เอาเข้าไป มาดังไฟเว้นเข้าไปยามเหวก่อนไปป้าไทยน้อยไปป่ะ ยามเหวได้ ฮะ กี่ก้อยล่ะ อาจจะได้บักตูนะใกล้ขึ้นได้ เฮ้ พยายามเฮดคนเลย รับใช้น้อยได้สองคน โอ้ โอ้ เดี๋ยวเพิ่นกินกล้วยล่ะ โอ้ กินข้าวล่ะ เหี่ยวมีชื่อเฉลียวชาติแล้วมันมีกินแล้วเนาะ เมื่อวานถือสองโตคนเลย มื้อนี้จังมันสิถือบางมันถือทุกคนเลยเจ้ามันหมดแล้วโหยังแหละ ลองลุ้นบังดูมัน ถือบนเลอแล้วมัน นี่สวยมอยหลังนะ ตัวโค้งคือเก้าหลังนี้ นะ หมดลันเลยหลังนี้นะ หมดลันหลังนี้
เยอะ
นะ หมดทึ่ ตัวโค้งคือเก้าอยู่
โห
หลังนี้เด้ หลังนี้ก็สวยมอยเชื่อ นะหมดทึ่หลังนี้ก็ได้ ไปไปหลังไหมปุ๊ เออไปทางนั้นนะ น่าจะประมาณแล้วมันคนนะ พอไทยน้อยมากแล้วคิดเองรถบ่เฮ้ย
บ่แม่น
ฮะ ฮะ
บ่แม่น
โมเมนบ่ โอ้ เดี๋ยวพระเจ้าแล้วสิ ลุ้นบังหลับที่สาม ฮะ นี่เรียบร้อย โอ้ เรียบร้อยละ
เรียบร้อยแล้ว
มาแล้วแบบไทยน้อยมายามเนาะ โอ้ มือวานนี่นะนี่บททื่อทุกคนเลย โอ้ มาละ โอ้ไปพยายามลองมาอีก หากได้แต้มหนึ่งคน โอ้ มันก็ได้แต้มหนึ่ง เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันนี้ไป ทางนั้นแหละ
ฮะ
ฮะ
ได้แล้ว
อ๋อมาดิละ
มาได้แล้ว
โอ้ โอ้ยมาเร็วรู้เทมันนี้นะ ฮะ
สามเต้น
ได้สองเต็ม
สอง
มันก็ได้สองโตทุกคน ฮะนี่ ได้สองโตไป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 จับนี่ ยังอียามท่านได้หมด เหวห้าลาง
น้ามา
โอ้มาดมละ มาเลยละ
มาแล้ว
โอ้พอประมาณเทมนี้นะ
สามสามโต
อื ม บ่าวไทยน้อยมายามน้ำน้ำมันมันนี้เนี่ยเนาะได้สามโต
อืม
โอ้ต บ่าวไทยน้อยมายามน้ำ ได้สามแต้มมันนี้ทุกคน เมื่อวานได้สองโต ถือว่าหลายสมควรเลยทุกคนได้เห็น อันนกคมอยู่เด้อป้ามันทุกคนได้ปะมือบัดนี้โอ้ยมานแล้วได้เอ็นกินแล้วทุกคน
สามสามล่างนี้นะ
หืม
สามล่างนี้นะ
อืมมานสามลางวันนี้ไป บ่ถือสองมันนี้ทุกคน ถือแรงว่า
ห้าล่าง คือห้าล่าง
เสื้อห้าด่างนี้บ่ถือสองเมื่อวานนี้ได้สองได้สองโตเมื่อวานนี้นะเมื่อนี้ได้ได้สามโตนี่ ได้สามโตมานี่ เดี๋ยวเมื่อหาเอ็ดยูกินท่าเขาก็ โอ้ยมันก็มานอีแล้วเหมือน เอ้แล้วกิน
ก้อย
ก้อย โอ้ก้อยนกคมบ่มันนี่ โอ้ปะปะปะย่านเขาเยอะกินข้าวนะโอ้ยขาดได้ มานแล้วมันนี่ สามโตมีแต่นกคมทุกคนเลย แสดงว่าหลายนกคมแถวนี้นะ เฉพาะจังเสียงฮ้องจึกจักจึกจัก
เติมเลย
เชื่อว่านนี่แหละเชื่อก็มายามตอนเทงตอนบ่ายให้ได้ชงโต๊ะบ้านนี้นะ บ่าวไทยน้อยบุญปะมีแล้วมันนี่มายามเหวนกคุมกับปั๊บมานทุกคนเลย เมื่อวานนี้ได้สองเมื่อนี้ได้สาม สามไร่มันนี่ ถือว่า ยันหมดแล้วบ้านนี้นกคุมแถวนี้ เสียงมันโหงกลางคืนจึ๊ดตัดจึ๊ดตัดสำคัญนะนะ สีคำๆแล้วก็กลางเว้นมันมักโหงมื้อเช้า ตุ๊ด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  บ่เคยเฮ็ดจักเถิดคนเลยเฮ็ดก็เลยได้ผลเลย ถือ โอ้ตะเว้นน้ำบ่ายเลย ต่างยังเข้าใจจอยเลย ลงคนลงคน ลงคนจี้ สามไล่ทุกคน
สามได้
เบิ่ง เบิ่งเบิ่ง อันนี้ก็นี่
เอาขี้เท้ามา
อืม หมดสามโตทุกคน นกคุมเบาไทยน้อยไปยามน้ำมันแล้ว โอ้ เมื่อวานนี้ไปยามผู้เดียวได้สองโตว่าไทยน้อยไปยามน้ำมันนี้ได้สาม
อืม
โอ้
ผู้เดียวซอง
อืม ผมไปพ่อยนะ คุณป้ามีแล้วบ่าวไทยน้อยวันนี้เนาะ
อืม
ได้กินนก คุม
ตรงนี้นะมีเลิศอยู่เลย
ใส่เงี้ยครับพอ นี่เออ
อืม จนเป็นห้วย โลแขนอยู่ที่ดินไหนฟู
ฉะนั้นมันคันเหวอ่อนก้อนลง อย่าลุกขึ้นได้ มัน นั่น ติดเรื่อง จี้เราอย่างไว ลบมันนั่นช้ามันช้า มันปุ๊บปุ๊บว่าแบบนี้
ทางโหนะโบโลกบ่
จี้โล
อันนี้นะจ๊ะ
จี้โลจี้แล้วก็รูปมันนี่นะนั่นไวไปนะ ว่าอีเห่าหลบมัน
นี่
ไฟมันลับลับลับออกมาโลมาโล
โอเค
โอ้ตัวนี้
นั่นนี่บ่อยปุ๊
โลมแบบนี้นะโลมร้อนโลมแบบนี้
ทำงานซะ
โลมสิก้อนจังจี้ นี่คือกูเห็ด
ไอ้กูเฮ็ด
ตับกองดู ตับกอง
อืม
อ๋อ มันมีชื่อช้ำนั้นเด่นนี่ไหม เน้นก็ได้เออเน้นป้อนั่นเลย
พอปะ
อืมบ้า ไม่ได้ช้ำนี่นะ ฟักแล้วเรียบร้อยโคกินมานี่ สามตัวมานี่อะ ปรุงเครื่องใช่ ตามแจ้วตามพระเสื้อเรียบร้อย มีจักน้ำใส่ข้างในปะ เจ้าอยู่กระถัง นี่เสื้อผ้ากระปัด โอ้ ห้าวใส่อันนี้นะ เออน้ำมา พอพอ โอ้สามโตหลายเติบได้นกนะ เสื้อพักบ้า
ผักหอมใส่ ผักโบหอมนะ
ส่งเครื่องล่ะ พ่อกินข้าวเนาะ
มอจนปิ้นแล้ว
เยอะแห้งล่ะ
เออ
<laughs> สองโมงแล้วเนาะ ง่ายโดยแล้ว จิ้มล่ะจางเข้ม
ยังไง
จิ้มนู้นเชียงน่ะจาง
ขึ้นไปขึ้นหกเทมนะ
เฮ้ยปัดตาม
พอดี
พอดีมั้ย
หล่นเข้าไว้
หล่นโคหล่น
โค
โคกับหล่นเดียวเลย
โคเพ
คนละคุ้ม
มีต้นผัก
<laughs> โคโคผัก กินผักกินนี่แล้วแซ่บ
สุกแล้วสุกแล้ว
ปังปังปัง เออแมงพุ่มนะ
อ๋อบาย
โอ้สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว โคนคุ้มมันนี่เมื่อวานนี่ปิ้งเมื่อวานนี่มันนี่โคมันนี่
โดยแล้วได้โดยแล้วละ
พุ่มพุ่ม มาเด้อมาเด้อ
แม่นหลงป่านั่น
หอมเลย จังหอมเยอะเข้าจังหอมมันแคบ
อะไรกูเยอะน้ำแล้วได้สุด
โย่
มามาทุกคน
บ่เทเอาก้อนหมูโลด
โคนคมโอ้
อืม
เทนอนป่าไปให้เต็งเอา
โดย
เอามาหลังหมู่จะกินข้าวก้อนหมู่
อืม
แหมเอ็ดว่าเอามาน้ำหลังหมู
เบาไทยน้อยไปตัดอ้อย เบาไทยน้อยไปตัดอ้อย ยังว่ามาเพิ่นกินก้อนละ มาเพิ่นเยอะกินแห้ง ลองรู้มันนี่ เดี๋ยวตอนพักเอาอีหลายนี่ อืม ครับ
ภูมิเอ้ยมาเด้อ
ขนมปลาสวนอ้อยปะ ของอ้อยมาเยอะ
มันปลาทำมันตัดสิบลำเอาอย่างนั้น
ชิบลำมันก็หมดพร้อม อย่าตัดลายนะมาแม่
เอาจาก
แล้วเมื่อมันมา
มันยะเบะลาย
เอาจากลำแบะหนึ่ง จากลำแบะหนึ่งเขาเอาไม่ได้เลย สิบลำ
เมื่อคืนนี้สิมันขึ้น กินบ้านขึ้นนะ
เออเหมาะ
เออพอก็ต้องเก็บ ไม่รู้สักนั้นค่อยว่าซื้อ
เอาหน้าตอนแรกเอาผักหอมผ้าใบ
เป็นมันอยู่นะใช่ ปั้นมาก่อน
เยอะท่านมีห้างเกิดมามาบนปั้นเลย
พกไว้ฮะ
ไม่ฮะ
มา
เต็มรถล่ะ
จำนะ
คือค่ะ ตอนนั้นเหรอเก็บไปเดี๋ยวใบเขาก็
อืม
เขาเก็บหลายคนเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง มาทีก็มันมาเลย
เมาอย่างนั้นเลย มึงเอาลำจำนิ้วมือก็มี
มันตัดมาแต่เธอก็จำนิ้วมือนี่
อืมรู้กายถึง
พี่ลึกอะไรแหละใต้น้อยขึ้น
อืม
มาพวกนี้
แม่ เมื่อกี้เรียกข้าวใช้เฮ็ดงาเฮ็ดก้อยกันเนาะ
ไปหน่อยเอาตุ้ม
เอาพี่น้องโอเค
ไปข้างนอกนะช่วย
กินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยทุกคนเลย เฮา มาหายมันนี้ก็ถือว่า หมานอยู่ทุกคนนะอันกินอยู่เฮาก็ได้ ยามแหวกับปั๊บมานไม่มันนี้เป้าผู้ไทยน้อยมานำ ปั๊บมานจุบเจออ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรก็ขอขอบใจผู้ติดตามนะครับชมมาแต่ต้นจนจบมาไปก่อนคลิปนี้